สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นินยาค่ะ
โบค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนค่ะน้องนินยาเราอยู่ภายในงานนะคะ กาชาดสวนลุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ จัดขึ้นภายใต้ชื่อคอนเซปต์ร้อยดวงใจปวงประชาน้อมสำนึกพระเมตตาองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยค่ะ
อ่าบอกเลยนะคะวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นวันที่สามกันแล้วเนาะพี่โบที่เราได้มีการจัดงานขึ้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งงานนี้เราก็จะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะณสวนลุมเช่นนี้
ค่ะ
เช่นเคยบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้ทุกๆปีจริงๆค่ะเอาละค่ะวันนี้นินยาพี่โบเราแต่งชุดต่างกันนิดหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะบอกเลยว่าไฮไลท์ของกองทัพเรือเรานะคะ ไม่ได้มาแค่กิจกรรมจับไข่เต่าเหมือนเดิมนะคะ เราค่ะยังมีในส่วนนี้ด้านหลังเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เรามีพี่ๆนะคะ ที่เป็นกำลังพลกองทัพเรือจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
มานะคะ ในส่วนของการแนะนำว่าจริง ๆ แล้วทุกคนรู้ไหมคะพี่โบรู้ไหมคะว่าเรามีชุดแต่ละชุดเนี่ยมันมีบทบาทหน้าที่ยังไง
ค่ะ
และคนที่ใส่เนี่ยใส่ทำไมกัน
นั่นสิคะ เพราะว่าชุดของกองทัพเรือนะคะ
อ่า
ที่เห็นด้านหลังนะคะ มีทั้งสี่แบบ
อืม
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทำความรู้จักชุดแต่ละเครื่องแบบกันค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปคุยกับพี่ๆเขากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนกับน้องๆกำลังพลกองทัพเรือกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆนะทำภารกิจอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นแนะนำตัวกันก่อน ชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ
ครับชื่อว่าที่เรือโทพลดอนแบกโทกครับมาจากกองการบินทหารเรือครับฝูงบินสองหน่วยบินเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับ
ครับเอ่อว่าที่เรือโทยานวิทย์จิตรรัตน์ครับเอ่อมาจากฝูงบินสองศูนย์สามครับกองบินสองกองการบินทหารเรือครับ
ครับว่าที่เรือโทวรุษวัชรสิงห์ครับฝูงบินสองศูนย์สองกองบินสองกองกองการบินทหารเรือครับ
อ่า ตอนนี้ก็ได้รู้จักว่าแต่ละฝูงมีอะไรบ้าง แต่บางคนอาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันคือเครื่องอะไรเนาะ เดี๋ยวพาไปรู้จักก่อนอ่ะ
ค่ะ
เอส หกเจ็ดสิบ Bravo ครับหรือว่าเรียกว่าสี่หกครับ
เอส เจ็ดหก Bravo ครับแล้วก็มี Super Lynx สามร้อยครับ
เครื่อง อี ซี หกสี่ห้าครับ
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็บอกเลยว่าทุกๆเครื่องนะคะในปัจจุบันนี้ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมถึงในการปฏิบัติการร่วมในส่วนของชายแดนจันทบุรีและตราดนั่นเองนะคะหลังจากนี้ก็อยากให้เราติดตามว่าน้องๆจะมีภารกิจอะไรอีกบ้าง แต่ก่อนอื่นค่ะ ก่อนจะจากน้องๆไป
ค่ะ
ชุดที่น้องๆใส่ค่ะ บอกเลยว่ากองการบินทหารเรือของเราก็มีชุดที่แตกต่างจากเหล่าอื่นๆในกองทัพเรือนะคะ ชุดที่น้องๆใส่คืออะไรเอ่ย
คือชุดนักบินครับหรือว่าจะเป็นชุดเดียวกับชุดของผู้ที่ปฏิบัติการบนอากาศยานครับ
โอเคค่ะ ซึ่งก็นอกจากชุดนี้จริงๆขึ้นขึ้นเครื่อง มันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยถูกไหม
ครับถูกต้องครับอย่างเช่นเสื้อชูชีพครับหรือว่าจะเป็น helmet
โอเคค่ะ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่านอกจากนักบินของทหารเรือแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะพี่โบว่าจริงๆแล้วทหารเรือเรามีนักบินด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็นี่ค่ะ เราเห็นแล้วนะคะเครื่องแบบของกองทัพเรือนะคะ ก็คือทหาร
ทหารเรือครับ
ทหารเรือ
ทหารเรือก็มีนักบินเหมือนกันค่ะ
อ่า โอเคค่ะ รู้จักทหารเรือที่เป็นนักบินแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักทหารเรือที่เป็นอย่างอื่นกันบ้าง
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับหน่วยถัดไปแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ๆมาจากหน่วยไหนเอ่ย
หน่วยบัญชาการต่อสู้กับและรักษาฝั่งครับ
มาจากกองฝึกช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับ
ซึ่งพี่ๆก็วันนี้แม้ว่าจะมาจากกองเดียวกัน แต่ถ้าสังเกตคือชุดแตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวจะมาถามกันว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่าชุดที่พี่ใส่คืออะไรเอ่ย
ชุดนี้นะครับเป็นชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับทางอาคารถล่มนะครับเอาไว้ช่วยเหลือเวลาผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังอาคารอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นชุดที่ต้องสวมใส่แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทะลุทะลวงเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ด้านในออกมาด้านนอกครับ
อ่า ก็คือเป็นเหมือนหน่วยยูซาถูกไหมคะยูซาอ่า
ใช่ครับยูซาครับ
ยูซาของกองทัพเรือที่จะช่วยในเรื่องของภารกิจช่วยเหลือในตัวเมือง
ครับในเขตเมืองครับผม
ในเขตเมืองอ่า
ครับ
ต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วชุดนี้ล่ะคะ
ชุดนี้เป็นชุดปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำครับ จะประกอบด้วยอุปกรณ์หลายส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งเรือทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะใช้ในภารกิจการช่วยเหลือทางอุทกภัย อย่างการช่วยเหลือประชาชนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
มีชูชีพด้วยนะคะน้องนินยา
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็ทั้งสองชุดนี้เองนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นชุดค่ะที่เราจะใส่แล้วก็ทำการฝึกและพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ค่ะ
อย่างพี่เขาก็เป็นหน่วยที่เมื่อแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะคะ ก็คือหน่วยยูซาเข้าพื้นที่เช่นเดียวกันรวมถึงน้ำท่วมที่เกิดขึ้นณจังหวัดสงขลาที่ผ่านมา
ค่ะ
โดยนี่คือชุดนะคะ ที่จะให้ทำการช่วยเหลือนั่นเอง เดี๋ยววันเดียวต่อไปเรายังมีอีกหนึ่งชุด
ใช่ค่ะมีอีกหนึ่งชุด
ที่เหมือนชุดนินจาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอีกชุดหนึ่งคือหน่วยอะไรค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบ
อ่า ตอนนี้นะคะ เรายังอยู่อีกหนึ่งชุด
ใช่ค่ะน้องนินยาอันนี้ชุดทางทะเลนั่นเองเหมือนน้องนินยาเลย
อ่า อ่า ใช่เลยค่ะ อ่า แนะนำตัวนิดนึงว่ามาจากไหนยังไงมา
สวัสดีครับผมจ่าเอกสุกินน่วมเปรมนะครับพันจ่าเรือเรือหลวงบางระจันหมวดเรือที่สองกองเรือทุ่นระเบิดกองเรือยุทธการครับ
ชุดอันนี้ก็คือจะเป็น
ชุดทางทะเลครับ
ก็จะเป็นชุดที่เราใส่
ปฏิบัติทางงานทางทะเลครับ
อ่า ซึ่งทุกคนก็อาจจะคุ้นตากันอย่างดีนะคะ เวลาเรามีการฝึกอาหารต่างๆ ก็จะเห็นกำลังพลในเรือก็จะใส่ชุดอันนี้ ซึ่งก็จะเป็นชุดพรางทะเลที่เขาเรียกว่าสีไหม
สีทางทะเลครับเป็นสีม่วง
สีพรางทะเลเลยไหม ซึ่งนอกจากชุดพรางทะเลแล้วยังมีอีกหนึ่งชุดนั่นก็คือเป็นพรางนยถ้าเห็นกันบ่อยๆ
ใช่ครับสีเขียวครับ
ซึ่งหน้าที่ก็จะต่างกัน
สีเขียวจะใส่บนบกชุดทางทะเลเราใส่ปฏิบัติงานบนเรือ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้สำหรับน้องๆที่มาในงานน้องก็จะมีไม่ว่าจะเป็นน้องที่ปฏิบัติงานบนเรืออ่ารวมถึงพี่ๆที่ผ่านไปแล้วก็จะเป็นจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง อันนั้นก็จะเป็นบนบกใส่พรางเขียวเหมือนกัน รวมถึงอีกหนึ่งที่ผ่านมาก็คือกองการบินก็จะเป็นชุดนักบินไปเลย
ใช่ครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะแวะเวียนมาบูธกองทัพเรือ ก็แวะมาทักทายพี่ๆน้องๆ
ได้เลยครับอยู่ที่จุดนี้นะครับ
กำลัง อ่าไหนนำเสนอจุดนิดนึงน้อง
จุดนี้ก็แวะมาเติมได้นะครับที่
อ่า
บูธกองทัพเรือนะครับกองทัพเรือเพื่อประชาชนตรงนี้เลยมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
นอกจากจะได้ถ่ายรูปกับน้องแล้วนะคะ ยังได้ถ่ายรูปกับเรือหลวงอ่างทองอีกด้วยเรายกเรือหลวงอ่างทองนะคะ
ใช่
มาให้กับทุกท่านได้ถ่ายกันเลย
ใช่ครับ
อ่าใช่
นอกจากนี้ก็มี
ด้านในมีเรือจักรีด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่
ใช่ ด้านในมีเรือจักรีอีกด้วยนะคะ เรือหลวงอ่างทองก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือที่ได้เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยขนสิ่งของต่างๆ
ใช่
ไปช่วยเหลือน้ำท่วมอีกด้วยนะคะ ก็แวะเวียนกันเข้ามาด้านในก็ยังมีเป็นโมเดลเรือ
ใช่ครับมีเรือหลวงลาดย่าครับจากกองเรือทุ่นระเบิดด้วยนะครับส่งมาอยู่ด้านในครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้นอกจากตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งจุด เราสองคนอย่างนี้เราใส่ชุดพร้อมปฏิบัติหน้าที่ แต่สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะใส่ชุดแต่ยังไม่มีโอกาสวันนี้เราได้หยิบบูธการถ่ายภาพ แล้วก็ให้ทุกคนได้ใส่เสื้อและได้เป็นทหารเรือ ใครมีความฝันเนาะน้องๆหนูๆ
แน่ อย่างพี่วันนี้พี่ไม่ได้ใส่มาพี่อยากใส่แบบนินยาได้ไหม
ใช่ครับ
อ่าได้เดี๋ยววันนี้พาพี่โบไปใส่ชุดกันนะคะว่า
อ่า ได้ค่ะ
จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันวันนี้ต้องขอบคุณน้องมากๆเล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยขอบคุณค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะอย่างที่บอกค่ะน้องนินยาใส่ชุดพรางทะเลมางานนะคะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโบจะต้องใส่บ้างนะคะชุดพรางทะเลนี่ค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ photo booth นะคะ Navy นะคะก็จะเป็นถ่ายรูป เอ ไอ นะคะใส่ชุดพรางทะเลค่ะหรือมีชุดเครื่องแบบนะคะไม่เป็นชุดสีขาวนะคะชุดกากีนะคะหรือว่าพรางบกค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าจะถ่ายเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ
อุ้ยบอกเลยว่าวันนี้พี่โบนะคะ ไม่ได้เตรียมชุดพรางทะเลมาแต
ใช่ค่ะ
่ สวยมาก
พี่ก็มีชุดใส่เหมือนกันนะคะน้องนินยา
สวยมากนะคะสำหรับบูธนี้นะคะ ใครที่อยากจะใส่ชุดแล้วอยากเป็นทหารเรือ
ค่ะ
สามารถมาถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแบบทหารเรือได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพรางทะเลนะคะพรางเขียวนะคะ หรือว่าพรางหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงชุดนักบิน ชุดกากีชุดขาวได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่ก็สามารถนี่มีตัวอย่าง
อ่า
นี่นะคะ ชุดนักบิน
ใช่ค่ะชุดนักบินเท่
เท่มากเลยนะคะ นินยาว่านินยาอยากจะถ่ายสักหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปลองบ้างละ
ๆได้เลยค่ะ
นี่อ่ะพี่โบถ่ายกับรูปสวยมาก
พี่ได้แล้วค่ะ นี่ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้แล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณด้านหน้าบูธของกองทัพเรือแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกองทัพเรือกันมากขึ้นนะพี่โบ
ใช่ค่ะกับยูนิฟอร์มนะคะที่มีหลากหลายเครื่องแบบนอกจากนี้นะคะน้องนินยาพี่ก็ยังใส่ชุดพรางเหมือนพรางพรางทะเลพรางทะเลเหมือนน้องนินยาด้วยนะคะกับ photo booth ค่ะที่กองทัพเรือนำมาจัดให้ถึงที่เลยนะคะ
อ่า ค่ะ อ่า ใช่เลย ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านใดนะคะ
ค่ะ
ที่อยากจะลองสวมใส่นะเครื่องแบบของกองทัพเรือ
ค่ะ
ก็อย่าลืมแวะมา
ใช่ค่ะ
เพราะว่านอกจากจะได้ใส่แล้วยังได้รูปภาพกลับไปเป็นโปรไฟล์เก๋ๆกันอีกด้วยนะคะ
ต้องค่ะห้าสิบบา เท่านั้น
ใช่ รวมถึงค่ะด้านหลังของเราก็จะมีในส่วนของการจับไข่เต่าต่างๆนะคะ
ค่ะ
จับลูกบอลต่างๆ ก็สามารถมาร่วมเล่นได้นะคะ เพราะว่าเงินบริจาคในครั้งนี้ก็นำไปบริจาคเนาะให้กับสภากาชาดไทยอีกด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ซึ่งงานนะคะก็ดำเนินไปถึงเอ่อถึงสามวันแล้วสามวันแล้วนะคะ
วันที่สามวันแล้วอ่า
มีถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา สิบหนึ่ง นาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของทุกวันค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาเยอะๆ และแวะเวียนมาบูธกองทัพเรือด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเจอเราทั้งสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมแวะกันมา วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาพักมาตากแอร์ก่อนได้นะคะ